อ่าเพื่อนๆขามากินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้เอาหลานๆมาลูกๆหลานๆมา ก็เลยซื้อกับข้าวมา มีอะไรมั่ง อันนี้
แกงเห็ดใส่
อย่างเนี่ยแกงเห็ด
ไข่มดแดง
แกงเห็ดใส่ไข่มดแดง อันนี้ก็อ่าส้มตำใส่มะกอกมาเลยแล่ไปนะว่าอ่าแล้วก็อันนี้ก็อ่าปลานิล
ใส่มะกอกมันเลยแหละ
เผาเกลือเนาะเขาเรียกปลานิลเผาเกลือ
เผาไฟ
เผาไฟเผาเกลือ เออถ้าเผาเกลือมันไม่สุกเนาะ
เผาเกลือ
แล้วก็มีอะไรนะ มียำยำปลาหมึกค่ะ
ยำปลาหมึก
เพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ วันนี้แซ่บแซ่บแล้วก็มีมีอะไรเนี่ย มีไอ เขาเรียกอะไรนะ
อะไรวะ
ไอ
ส้มไข่ปลา
มัม
มัม
มัมไข่
มัมไข่ปลาพี่น้องเอ้ย จะมันแซ่บหลายบอกพริกดิบ
เออกินบักพริก
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวจ้ำ
เออข้าวเหนียวจำแซ่บให้ <laughs> มามามา กินด้วยกัน เพิ่งจะได้นาทีเดียว
เดี๋ยว
อ่าอ่าเพิ่งจะได้นาทีเดียวมามามา
อะไรแล้วเธอไปทางไหน
พักพัก
ไปได้เลย
กินกินกินด้วยกันค่ะ กินด้วยกันนะ
เอากินไหม ตักแม่ตักตักเล่นบักอันภาษาสวบเดี๋ยว
แซ่บหลายแซ่บหลายกินเลยกินเลยเออ กินเลย เนี่ยแซ่บแซ่บกินเลย
เออกินเสร็จมันแซ่บๆได้ไหม
อืม น่ะกินให้มันแซ่บแซ
เห็น่บอกอีสานพาสวบกินบ่
บนะนั่นแหละ เออเนี่ยกินแซ่บแซ่บเนี่ยเห็นบ่
กินแต่บักหุ่งก็กินไปแต่แซ่บ
เออ อืมนะโอ้ยดูสิจานนั้นเหลือแต่ก้าง <laughs> กินเหลือแต่ก้างเหลือแต่ก้างเนี่ย
ไหนว่าไข่มดแดงอ๋อเจอแล้ว
เนี่ยไข่มดแดงโอ้ยมีมีอยู่ไข่หนึ่งโอ้ยทั้งถ้วยมีอยู่ไข่หนึ่ง
ได้หยุมหนึงอยู่นี่
อ่า อันนี้ก็อันนี้อันนี้ปลาปลาส้มทอดก็อร่อยดีเหมือนกัน ซื้อมาจากตลาดมาทอด อร่อยค่ะอร่อยอืม อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ